เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ Downy Anti-Bac ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ Downy Anti-Bac
ที่บริเวณลานวัดเนินศิลาเพชรหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลวังหิน อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ นายณัฐพัฒน์ ภัทรพิสิทธิ์ ปลัดอาวุโสอำเภอวังโป่ง เป็นประธานเปิดโครงการแข่งขันกีฬาวันออกพรรษาวัดเนินศิลาเพชร เพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์จารีตประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ดีงามรวมทั้งเป็นการเสริมสร้างสัมพันธ์ที่ดีแก่คนในชุมชน ให้เกิดความรักความสามัคคี เกิดความปรองดองสมานฉันท์ โดยให้แต่ละหมู่บ้านส่งนักกีฬาทั้งเด็กเยาวชน ประชาชนผู้นำหมู่บ้าน และกลุ่มองค์กรต่างๆในพื้นที่ตำบลวังหิน เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านเช่น น้ำขึ้นให้รีบตัก อุ้มลูกตามเมียและผัว การแข่งขันกินวิบาก แข่งขันวิ่งซุปเปอร์แมน แข่งขันกีฬาแม่บ้าน และโดยเฉพาะการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแม่บ้าน ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ชมเป็นอย่างมาก เนื่องจากนักกีฬาต้องลงสนามแข่งขันลุยโคลน เพื่อเข้าร่วมชิงชัย นายมนิตอุบแก้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังหินบอกว่าเนื่องจากในวันออกพรรษา ถือเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของพระภิกษุสงฆ์ คือเป็นวันสิ้นสุดการจำพรรษา ที่ได้อธิษฐานเข้าจำพรรษาตลอดเวลาสามเดือน ซึ่งทางอบต.วังหินได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านทำนุบำรุงศาสนาจารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดีงามของชุมชน รวมทั้งยังได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน เพื่อเป็นการส่งเสริมความปรองดองสมานฉันท์ มีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและให้เด็กเยาวชนประชาชน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกรูปแบบ ทั้งนี้หลังจากกรรมการเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันก็เรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม เสียงเชียร์จากผู้ชมตลอดการแข่งขัน โดยที่แต่ละฝ่ายต่างวิ่งเข้าหาบอลกันอย่างอุตรุดโดยเฉพาะประตูทีมหมู่ สิบหก น้องอบเชย ซึ่งมีน้ำหนักร้อยกว่ากิโล เป็นขวัญใจของคนดู ได้รับเสียงเชียร์จากผู้ชมตลอดเมื่อได้บอล ซึ่งตลอดเกมทั้งสองฝ่ายต่างเล่นกันอย่างสนุกสนาน แบบประเภทล้มลุกคลุกคลาน กลิ้งชนกันเองบ้าง และลื่นล้มไปบ้างก็มี
มันจะได้เรื่องไหมเนี่ยเครื่องเสียงตีกันอยู่เนี่ย เอ้า กรรมการลบ สองสองครึ่ง สาม เอามาเลยครับมาเลย ไม่รู้อ่ะมันมากี่คนมันก็เทได้ทีละคนแหละ
ใครเต็มก่อนนะครับหนึ่งในสาม
หมู่ไหนหมู่ไหน หมู่ไหนหมู่ไหนยกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวยังตีไม่ดูหนึ่ง
หมู่สิบมาแล้ว แต่ พี่เสียงเลิศบอกว่าน้ำอัดลมไม่ค่อยถนัด ถ้าเป็นน้ำแดงๆหรือน้ำมีฟองนี่ไม่ว่ากัน เอาละครับหมู่ไหนหมู่ไหนหมู่ไหนเอาละครับเดี๋ยวจะรู้เอาเดี๋ยวจะรู้ หมู่สองหลุดมือเอาละครับ ตอนนี้ตอนนี้หมู่ไหนเดี๋ยวก็จะรู้นะครับว่าใครโกง ลูกโป่งลูกละห้าบาทนะครับดูนะครับจะแตกไหม ขอดูดีๆครับ หมู่แปด หมู่แปดไปแล้ว สิบหกเจ็ด ทดสอบทดสอบทดสอบ เช็คเช็คเช็ค